ทันทีที่หลี่ปู้เหวยและหัวหน้าตระกูลเมิ่งมาถึงท่าทีของเหล่าขุนนางในที่นั้นก็ได้เปลี่ยนไปอีกครั้งฉุนหยูเย่ที่เห็นเหล่าคนตายผู้ยิ่งใหญ่ฟื้นกลับขึ้นมาก็ถึงกับมึนงงจนพูดไม่ออก เหมิงอ้าวและหลี่ปู้เหวยได้รวบรวมเหล่าขุนนางในสายของพวกตนเข้ากราบทูลขอสนับสนุนองค์ชายอิงฉีขึ้นเป็นรัชทายาทแห่งต้าฉิน ทางด้านขุนนางคนอื่นๆที่เคยถือหางฝั่งองค์ชายฝูซูและหูให้เห็นแบบนั้นก็ตัดสินใจได้ไม่ยากเหล่าคนที่ฉลาดและกรอกกลิ้งพวกนี้เห็นตรงกันว่าองค์ชายอิงฉีผู้นี้นอกจากเต็มไปด้วยความสามารถยังมีดวงชะตาที่กล้าแข็งการที่คนคนนี้ได้รับความโปรดปรานจากทั้งฝ่าบาทและขุนนางใหญ่ทั้งสองทำให้สถานะตอนนี้สูงส่งจนไม่อาจมีใครมาสั่นคลอนได้ เหล่าขุนนางใหญ่ที่เห็นว่าเมื่อเรื่องราวมาไกลถึงเพียงนี้ก็ไม่คุ้มเสียที่จะคัดค้านอีกต่อไปทั้งหมดจึงได้กราบบังคมทูลขอสนับสนุนอิงฉีขึ้นเป็นรัชทายาททิ้งให้ฉุนหยูเย่นั่งคุกเข่าอย่างเดียวดายอยู่ที่พื้น อิงเจิ้งที่เห็นทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางไว้ก็ได้ตอบรับเหล่าขุนนางเตรียมทำพิธีสักการะบรรพชนและสถาปนาองค์รัชทายาทต่อ ราชาแห่งต้าฉินได้รับสั่งว่าฉุนหยูเย่ผู้นี้ทำตัวไร้ยางอายให้เอาตัวไปไว้ที่คุกส่วนขุนนางใหญ่หลี่ปู้เหวยและเหมิงอ้าวให้ติดตามพระองค์และอิงฉีเข้าทำพิธีที่ด้านใน ขณะที่ทั้งหมดเดินเข้าสู่ประตูชั้นในอิงซีที่อยู่ทางด้านหลังก็ได้สาปแช่งฉุนหยูเย่ที่ไร้น้ำยาแต่อย่างน้อยเขาก็ยังวางใจไม่คิดถึงแผนยาพิษในจอกสุราที่เขาได้เตรียมเอาไว้ ตอนนั้นเองที่อิงฉีได้หันกลับมามองเพราะสัมผัสได้ถึงจิตสังหารที่เล็ดลอดมาทางด้านหลังแม้เขาจะไม่รู้ว่าคนผู้นี้มีแผนอะไรแต่เขามั่นใจแล้วว่าต้องมีบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากล อิงฉีได้ลอบตกลงใจขั้นเด็ดขาดที่จะจัดการกับอิงซีผู้นี้เพียงแต่ว่าจะตายวันไหนก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเขาหลังจากนี้ ที่หน้าแผ่นป้ายดวงวิญญาณบรรพชนตระกูลอิง อิงเจิ้งได้เข้าสักการะและบอกกล่าวบรรพชนถึงการแต่งตั้งองค์ราชินีและที่สำคัญเขาได้ขอพาอิงฉีผู้นี้กลับเข้าสู่วงตระกูลและสถาปนาองค์รัชทายาทต่อหน้าบรรพบุรุษทุกคนที่อยู่บนสวงสวรรค์ ขณะที่อิงเจิ้งสั่งให้บุตรชายเข้าจุดธูปบูชาบรรพบุรุษ ภาพเหตุการณ์ต่างๆตั้งแต่ที่เขาได้เดินทางเข้าสู่โลกใบนี้ก็ได้ผ่านเข้ามาในความคิด ในตอนแรกตัวเขาไม่มีใครให้พึ่งพิงนอกจากมารดาของตนแต่ต่อมาหยานเอ๋อก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและได้ก่อร่างสร้างครอบครัวด้วยกันจนกระทั่งปัจจุบันที่ได้มีความผูกพันกับผู้คนมากมายในยุคสมัยแห่งนี้และตามหาบรรพบุรุษของตนเองจนเจอ ตอนนี้เขาสามารถบอกได้เพียงว่าตนเองได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ไปแล้ว อิงฉีได้สาบานต่อหน้าบรรพชนว่าแผ่นดินเหยียนหวงจะไม่มีวันแยกกันอีกและเขาจะทำการปกป้องต้าฉินให้เกิดความสงบสุขร่มเย็นตลอดไป เมื่อพิธีเสร็จสิ้นแล้วขันทีก็ได้ประกาศราชโองการแต่งตั้งอิงฉีบุตรชายคนโตขึ้นเป็นรัชทายาทให้องค์ชายฉีประทับอยู่ที่วังตะวันออกพร้อมรับมอบตาประทับชุดคลุมมงกุฎทองคำและเข็มขัดหยกนอกจากนี้ให้มีอำนาจกำกับดูแลขุนนางทั่วราชอาณาจักรสามารถประหารก่อนค่อยกราบทูลทีหลังได้ ทันทีที่ราชโองการได้ถูกอ่านจบ เหล่าขุนนางต่างก็สนองรับกันอย่างพร้อมเพรียง อิงซีที่เห็นแบบนั้นก็ได้นำสุราเลือดสองจอกขึ้นถวายแก่ฝ่าบาทและองค์รัชทายาทเพื่อบูชาฟ้าดินและทำการปิดราชพิธีที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้ ขณะที่อิงเจิ้งกำลังจะยกจอกสุรา อิงฉีก็ได้ห้ามไว้และบอกว่า ตอนนี้แผ่นดินเพิ่งถูกรวมเป็นหนึ่งได้อย่างยากลำบาก สิ่งแรกที่ควรทำไม่ใช่การถวายสุราเพื่อบูชาฟ้าดิน เขาได้ชูจอกสุราขึ้นพร้อมกล่าวว่า การที่ต้าฉินสามารถรวมเป็นหนึ่งได้เพราะเหล่าทหารกล้าทุกนายที่ต่อสู้อย่างกล้าหาญในสนามรบ ดังนั้นสุราจอกนี้ตนเองขอยกให้เพื่อสดุดีและปลอบโยนเหล่านักรบที่ยิ่งใหญ่เหล่านั้น เมื่อจบคำกล่าวสดุดีเหล่าทหารกล้า อิงฉีก็ได้สาดเหล้าออกไป อิงเจิ้งที่เห็นบุตรชายทำแบบนั้นก็ได้สาดเหล้าออกไปเช่นเดียวกัน ทางด้านอิงซีที่เห็นแผนการผิดพลาดก็ได้รีบหันหลังหนีจากไป แต่อิงฉีไม่ปล่อยให้เป็นแบบนั้น เขาได้ดีดดัชนีกระบี่ใส่จุดชีพจรของชายแก่เพื่อให้อิงซีจบชีวิตลงอย่างช้าๆ ตอนนั้นเองที่ระบบได้ปรากฏขึ้นและแจ้งเตือนรางวัลจากการสำเร็จภารกิจ ท่านได้สำเร็จภารกิจ กลับสู่วงตระกูล ได้รับรางวัลลับ พรแห่งพระเจ้า ทันใดนั้นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ก็ได้ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าเหนือศาลบรรพชนตระกูลอิง แสงสีทองอร่ามได้สาดส่องลงมาพร้อมกับการปรากฏตัวของมังกรทองและหงส์ทอง สร้างความตื่นตะลึงแก่ทุกคนในบริเวณนั้นเป็นอย่างยิ่ง เหล่าขุนนางต่างก็เชื่อว่า ปรากฏการณ์นี้เกิดจากบารมีของผู้มีบุญญาธิการที่ยิ่งใหญ่ และคนคนนั้นย่อมต้องเป็นองค์รัชทายาทอย่างแน่นอน ตอนนั้นเองที่ภาพนิมิตของมังกรและหงส์ได้ร่วมร่ายรำก่อนพุ่งลงมารวมกันเป็นตาประทับสีทองในมือของรัชทายาท อิงฉีได้ชูตราประทับขึ้นและกล่าวว่า ในฐานะรัชทายาทแห่งต้าฉิน ผู้ที่ได้รับการยอมรับจากสวรรค์ เขาจะขอใช้ตราประทับศักดิ์สิทธิ์ที่ได้มานี้ในการบริหารบ้านเมือง เพื่อประโยชน์สุขของประชาราษฎร์และเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้แก่อาณาจักรต้าฉินตลอดไป